สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ Mega Token ทั้งสอง map เหมือนเดิมนะครับนะ และก่อนที่เราจะทำนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องได้ Mega Token จาก map ที่มีชื่อว่า Tower Defense Simulator ก่อนนะครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะ เพราะมันต่อเนื่องกันนะครับ map แรกนะครับก็คือ map Pet Simulator เก้าสิบเก้า หรือ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับนะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เราเข้ามาตรงประตูที่มันเป็นใบ cover ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปด้านในได้เลย อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่ามันจะต้องมีโทเค็นธรรมดาหรือเปล่า แต่ถ้ามีไว้ก็ไม่เสียหายนะครับนะ เมื่อเราเดินเข้ามาแล้วให้เรามาตรงประตูสีเทาๆนะครับ จากนั้นให้เราปรับระดับความยากเป็น เก้า นะครับนะ และให้เรากด Start Race ปุ่มสีฟ้าได้เลยนะครับ เมื่อกดแล้วก็ให้เราเดินเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการไปหากุญแจสีเขียวนะครับ ซึ่งตัวกุญแจจะได้จากการลง raid นี่แหละนะครับนะ เราจะต้องตีเหรียญปลดล็อกประตูไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงด่านสุดท้ายนะครับหรือว่าประตูสุดท้ายนะครับนะพอเราตีมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวกุญแจมาแบบนี้นะครับนะ เป็นกุญแจสีม่วงๆนะครับ อย่างต่อมาก็คือให้เราเดินเข้ามาในประตูสีเหลืองตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ให้เดินเข้ามาในประตูสีเหลืองอีกรอบจะเป็นการออกจาก raid นะครับ เมื่อเราออกมาแล้วให้เราเข้ามาตรงประตูที่เรานั้นได้สร้างไว้นะครับนะ และให้เรากดปุ่มสีแดงนะครับ ตรงคำว่า create new ได้เลยนะครับ เมื่อกดแล้วก็ให้เราสร้าง raid ใหม่นะครับ โดยให้เรานะครับปรับเป็นระดับ เก้า เหมือนเดิมนะครับ และให้เรากด start raid ได้เลยนะครับ เมื่อเราสร้าง raid แล้วก็ให้เราเข้ามาในประตูสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ให้เราทำแบบเดิมนะครับ นั่นก็คือการตีเหรียญไปเรื่อยๆ เพื่อปลดล็อกประตูนะครับนะ ให้เราตีจนกว่าจะถึงประตูสุดท้ายนะครับ เมื่อเราเล่นมาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งออกนะครับนะ ให้เราเดินกลับมาที่ห้องที่สี่เหมือนเดิมนะครับนะ เป็นห้องที่อยู่ใกล้ๆกับไอ้ห้องสีฟ้านั่นแหละ เมื่อเรามาถึงห้องนี้แล้วนะครับ ให้เรามาที่บ้านหลังนี้นะครับนะ ให้เราเอาหน้าเนี่ยนะครับไปชิดตรงประตูหรือว่าให้เรากดคลิกประตูจนกว่าจะขึ้น ให้เราใส่ข้อความแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราพิมพ์คำว่า knock knock นะครับนะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วให้เรากด submit นะครับ ปุ่มสีเขียวแล้วประตูตรงนี้จะเปิดนะครับ ถ้ายังทำไม่ได้นะครับ ให้ลองปรับระดับ rate เป็น สิบหก หรือ สิบเจ็ด ดูนะครับ เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในห้องทองคำแบบนี้นะครับ ให้เราเดินออกมาด้านนอกแบบนี้ และให้เรานะครับมาที่ห้องสีฟ้านะครับ ให้เราสังเกตที่กำแพงนะครับนะ มันจะมีอักษรอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับนะ ให้เรากดคลิกนะครับ ตัวอักษรที่มันคล้ายๆกับตัวอังกฤษนะครับนะ เป็นคำว่ากันเตอร์นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มกดคลิกที่ตัว G ตรงนี้เลยนะครับนะ เมื่อเรากดคลิกตัว G ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปกดคลิกตัว U นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงข้ามตรงนี้เลยนะครับนะ ให้สังเกตเมาส์ผมให้ดีๆนะครับ แล้วก็ให้คนกดคลิกตามเมาส์ผมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้กดตัว N ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดคลิกตัว N เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปกดคลิกตัว T นะครับนะ ซึ่งตัว T นะมันจะอยู่ตรงข้ามนะครับ ใกล้ๆกับตัว G นะครับนะ ตรงนี้เลยนะครับให้เรากดคลิกเลย เอาจริงลักษณะมันก็คล้ายๆอยู่นะครับนะ โอเคนะครับ กดคลิกไปแล้วนะครับ ให้เรากดคลิกที่ตัว E ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เลยนะครับนะ ให้เรากดคลิก โอเคนะครับ เมื่อเรากดคลิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปกดตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว R นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กดคลิกเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรากดคลิกหมดแล้วเนี่ยให้เรามาที่ประตูที่มันเปิดแล้วนะครับของห้องที่แล้วแบบนี้เลยนะครับนะแล้วเราจะเจอหม้อแบบนี้เลยนะครับให้เราออกมาด้านนอกและให้เรานะครับมาที่ห้องแรกนะเราจะต้องกดคลิกใบ clover นะครับนะทั้งหมดนะครับตั้งแต่ด่านแรกจนถึงด่านสุดท้ายเลยนะครับอะไรที่มันเป็นใบ clover นะครับให้เรากดคลิกให้หมดเลยนะครับซึ่งมันจะเสียเวลาตรงนี้นี่แหละเมื่อเรากดคลิกหมดแล้วให้เราเข้ามาด้านในนี้นะครับจากนั้นก็ให้เรามาคลิกที่หม้อนะครับนะเราก็จะได้ตัว Mega Token มาแบบนี้เลยนะครับนะง่ายนะครับแต่ว่ามันเสียเวลาตรงคลิกใบ clover นี่แหละต่อมา map ที่สองนะครับก็คือ Drive World นั่นเองนะครับเมื่อเข้ามาใน map แล้วให้เรากดปุ่ม Drive นะครับนะปุ่มสีฟ้าด้านล่างได้เลยนะครับนะจากนั้นก็ให้เรานะครับกดมาที่แผนที่นะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือให้เราขับรถนะครับไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าจะถึงเอ่อจุดที่มันเป็นไอเนี่ยกลมๆสีม่วงๆตรงเนี้ยนะครับนะให้เราขับไปจนกว่าจะถึงจุดที่ ยู เอฟ โอ ตกตรงนี้นะครับก็ให้เราขับตามทางมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงจุดที่มันมี ยู เอฟ โอ ตกนะครับ เมื่อเราขับมาถึงแล้วให้เราขับมาชนไอ้ก้อนกลมๆตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อเราขับชนเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีไอ้ลูกบอลยักษ์แบบนี้ให้เรานะครับนะสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือให้เรานะครับกดคลิกที่แผนที่นะครับนะและให้เรานะครับ พยายามขับรถส่งบอลนะครับนะให้มาตรงทะเลทรายตรงนี้นะครับนะซึ่งวิธีการที่เราจะส่งบอลได้นะครับเราจะต้องขับรถชนบอลแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับนะเพื่อให้บอลมันเคลื่อนที่ไปยังทะเลทรายนะครับซึ่งมันเสียเวลานะครับนะผมก็เลยไม่อยากจะอัดตอนที่ผมขับส่งสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเราขับมาถึงทะเลทรายแล้วนะครับก็ให้เราขับมาที่ยานแม่ตรงนั้นนะครับนะทุกคนจะเห็นยาน ยู เอฟ โอ อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับก็ให้เราขับรถชนบอลไปตรงนั้นให้ได้นะครับเมื่อเราขับมาถึงแล้วนะครับก็ให้เราเอาบอลเนี่ยแหละนะครับนะเข้าไปในรูตรงนี้ให้ได้นะครับเมื่อเราเอาบอลเข้ารูตรงนี้เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีแป้นให้เราเหยียบแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับคือการหาโค้ดทั้งหมดสี่หลักนะครับนะเพื่อมาเหยียบแป้นพวกนี้ให้ได้นะครับซึ่งตัวโค้ดทั้งสี่เนี่ยนะครับจะอยู่ตรงจุดที่มี ยู เอฟ โอ ตกนะครับวิธีการสังเกตนะครับก็ง่ายมากๆนะครับนะถ้าเกิดเราเห็นแสงสีม่วงที่มันชี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับแสดงว่ามันมี ยู เอฟ โอ ตกนะครับและเมื่อเราขับรถมาตรงนี้มันก็จะมีโค้ดให้เราแบบนี้เป็นสีม่วงๆนะครับส่วนเลขด้านล่างที่เป็นสีดำคือเลขลำดับของโค้ดนะครับอันนี้นะครับจะเป็นลำดับที่หนึ่งนะต่อมาลำดับที่สี่นะครับหรือว่าตัวโค้ดตัวที่สองนะครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับนะก็ให้เราขับมาตรงจุดที่มันเป็นเส้นสีม่วงๆหรือว่าแสงสีม่วงๆนะครับเราก็จะเห็นเอ่อโค้ดตัวที่สี่ตรงนี้เลยต่อมาโค้ดตัวที่สามนะครับให้เราขับมาตรงพื้นที่ที่เป็นสีเขียวๆตรงนี้นะครับนะเรียกซะเป็น biome ใน Minecraft เลยนะครับเนี่ยโอเคนะครับเมื่อเราขับมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะเจอโค้ดตัวที่สามนะครับนะอยู่ตรงนี้นะครับต่อมานะครับตัวโค้ดตัวสุดท้ายนะครับจะอยู่ตรงทะเลทรายที่มันอยู่ติดกับใกล้ๆเมืองตรงนี้เลยนะครับนะเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับมันก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับนะก็ให้เราจำให้ดีนะครับจากนั้นก็ให้เรานะครับมาที่ยานแม่เหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็ให้เรานะครับมายืนตรงตัวอักษรค้างไว้นะครับให้มันเป็นสีเขียวหรือว่าให้เรากระโดดนะครับเพื่อทำการใส่โค้ดนั่นเองนะครับและเมื่อเราใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับแล้วมันขึ้นสีเขียวแบบนี้แล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเปิดนะครับและเราก็จะเห็นตัว Mega Token นะครับก็ให้เราเดินไปเก็บได้เลยเรียบร้อยนะครับได้ Mega Token มาแล้วสำหรับวิธีการรับ Mega Token ทั้งสอง map ก็มีเท่านี้แหละครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปนะครับ bye.